ฟังกันแบบด่วนๆเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับความเคลื่อนไหวในสงครามรัสเซียยูเครนวันนี้เราก็มีประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจหลายหัวข้อที่น่าจับตามองเริ่มกันที่ข่าวแรกหน่วย SBU ของยูเครนออกมายืนยันอย่างเป็นทางการว่าพวกเขาได้ทำลายระบบขีปนาวุธโอลิสนิกของรัสเซียภายในดินแดนของรัสเซียเองนี่คือผลจากปฏิบัติการลับที่ดำเนินมาตั้งแต่ช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้วและเพิ่งได้รับการยืนยันเมื่อวานนี้ในขณะเดียวกันยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธแบบเนปจูนรุ่นพิสัยไกลโจมตีโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนโอลอฟสกี้ในรัสเซียซึ่งถือว่าเป็นการตอบโต้โดยตรงต่อการที่รัสเซียได้โจมตีโรงไฟฟ้าของยูเครนก่อนหน้านี้ส่วนอีกหนึ่งจุดร้อนในสนามรบตอนนี้ก็อยู่ที่เมืองโปครอฟแม้ว่ายูเครนจะยืนยันว่ากองทัพยังไม่ถูกโอบล้อมแต่จากแผนที่การรบล่าสุดจะเห็นได้ว่ารัสเซียกำลังขยายพื้นที่เข้าประชิดตัวเมืองอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดคำถามสำคัญว่ายูเครนอาจต้องพิจารณาถอนกำลังออกจากพื้นที่นี้หรือไม่โดยรายละเอียดทั้งหมดในแต่ละประเด็นจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรและสถานการณ์ในสนามรบกำลังเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษพร้อมๆกันเลยครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่ข่าวใหญ่กันเลยทั้งนี้เซเลนสกี้และหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนออกมายืนยันถึงความสำเร็จครั้งใหญ่ในปฏิบัติการลับโดยยูเครนอ้างว่าสามารถทำลายระบบขีปนาวุธแบบโอลิสนิกของรัสเซียได้ภายในดินแดนของรัสเซียเองซึ่งอาวุธชนิดนี้เป็นอาวุธที่ปูตินภาคภูมิใจและพูดถึงแสนยานุภาพของมันอยู่บ่อยๆนายวาซินมันยุกหัวหน้าหน่วย SBU รายงานว่าปฏิบัติการทำลายขีปนาวุธระยะไกลแบบโอเลสนิกเกิดขึ้นเมื่อช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้วใกล้จุดปล่อยในเขตคาปุสตินยาของรัสเซียซึ่งเป็นสถานที่สำคัญสำหรับการทดสอบอาวุธยุทธศาสตร์ของมอสโก เซเลนสกี้กล่าวเสริมว่ารัสเซียสามารถผลิตขีปนาวุธประเภทนี้ได้มากถึงปีละ 6 ลูกและมีรายงานว่ารัสเซียกำลังพิจารณาติดตั้งขีปนาวุธเหล่านี้ในประเทศเบลารุสโอเลสนิกมีพิสัยการยิงอยู่ที่ประมาณ 5,000 กิโลเมตรและมีรุ่นขยายพิสัยการยิงสูงสุดอยู่ที่ 6,000 กิโลเมตรรัสเซียใช้ขีปนาวุธรุ่นโอเลสนิกจริงเป็นครั้งแรกในการโจมตีเมืองเดนิโปของยูเครนเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนโดยปูตินกล่าวว่าเป็นการตอบโต้ที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลของสหรัฐและอังกฤษในการโจมตีดินแดนของรัสเซีย อย่างไรก็ตามในขณะนี้ทางฝั่งยูเครนก็ยังไม่ได้แสดงหลักฐานการโจมตีนะครับแต่แอดมินก็เชื่อว่าข่าวทางฝั่งของยูเครนค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้เราก็คงต้องรออีกประมาณสักวัน2วันละครับภาพหลักฐานต่างๆก็น่าจะปรากฏออกมา ขีปนาวุธโอเรชนิกคืออะไร มีการเปิดเผยรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับอาวุธดังกล่าว แต่ผู้วิเคราะห์ด้านกลาโหมเชื่อว่าโอเรชนิกเป็นรุ่นอัปเกรดของขีปนาวุธแบบ RS-26 ของรัสเซีย ซึ่งพัฒนาครั้งแรกเมื่อปี 2011 โอเรชนิกถูกออกแบบมาเพื่อติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ อย่างไรก็ตามปูตินกล่าวว่ามันไม่ได้ติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์ระหว่างการโจมตีที่เมืองเดนิโป ส่วนเรื่องที่น่าสนใจสำหรับอาวุธชนิดนี้ก็คือมันติดตั้งหัวรบแบบ MIRV ซึ่งมีหัวรบย่อยประมาณ 6 หัวรบทำให้การสกัดกั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย จริงๆแล้วถ้าหากว่าจะสกัดกั้นมันได้ ก็ต้องสกัดกั้นมันตั้งแต่ระยะมิดคอร์สแล้วครับส่วนอาวุธของยูเครนที่สามารถสกัดกั้นมันได้ ก็จะมีแต่เพียงขีปนาวุธแบบแพทริออตนะครับ ปัจจุบันยูเครนก็มีประมาณ 8 ระบบ ส่วนในอนาคตยูเครนก็สั่งมาเพิ่มอีกจำนวน 25 ระบบครับ ส่วนข่าวต่อมานะครับ เพราะว่ายูเครนได้ใช้โดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในรัสเซียอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการโจมตีโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนออลอฟสกี้เพื่อตอบโต้การที่รัสเซียได้โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนก่อนหน้านี้ ถ้าดูจากสภาพจะเห็นได้ว่ารัสเซียเนี่ยเสียหายหนักเหมือนกันนะครับ แสดงว่าขีปนาวุธของยูเครน ซึ่งมีขนาดใหญ่ก็มีพลังการทำลายล้างที่ไม่ธรรมดาเช่นกันแต่นายวาซินมันยุกยอมรับว่าขีปนาวุธร่อนแบบฟลามิงโกซึ่งพัฒนาขึ้นเองของยูเครนนั้นมีอัตราความสำเร็จไม่สูงนัก คือใช้ไป 9 ครั้งสำเร็จเพียง 2 ครั้ง เนื่องจากว่าอาวุธชนิดนี้มีขนาดใหญ่ทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียสามารถตรวจจับและสกัดกั้นได้ง่าย ซึ่งเราก็คงรอดูกันต่อไปครับว่ายูเครนจะมีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาส่วนไหนเพิ่มเติม เพื่อให้พวกมันมีศักยภาพในการโจมตีที่มากขึ้นครับ ต่อมาในส่วนของแนวรบด้านตะวันออก สถานการณ์บริเวณเมืองโปครอฟถูกประเมินว่ามีความเสี่ยงสูง แม้กองบัญชาการยูเครนยืนยันว่ากองกำลังของพวกเขายังไม่ถูกโอบล้อม แต่แผนที่ทางการทหารแสดงเห็นว่าพื้นที่สีเทาที่รัสเซียยึดครองได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยช่องว่างระหว่างพื้นที่ควบคุมเหลือเพียงไม่กี่กิโลเมตร ซึ่งอาจนำไปสู่การถอนกำลังของยูเครนในอนาคตจุดนี้แอดมินมองว่าขอแค่ทหารยูเครนถอนตัวได้อย่างปลอดภัยก็เพียงพอแล้วครับ ขออย่าให้ยูเครนสู้จนหยดสุดท้าย แบบการต่อสู้ในเมืองบักมุต ครั้งนั้นมีรายงานอย่างไม่เป็นทางการว่า พวกเขาได้เสียทหารไปกว่าประมาณ 10,000 นาย ส่วนฝ่ายรัสเซียเสียไปเกือบ 40,000 นายครับ แอดมินมองว่าตราบใดที่ยูเครนยังคงเหลือกำลังทหารอยู่ ก็ยังคงสามารถต้านทานไปได้เรื่อยๆ และเมื่อมีโอกาสก็ยังสามารถกลับมาทวงพื้นที่คืนได้ในภายหลังครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันบ้าง ในพื้นที่ของแคว้นรอสตอฟ เพราะว่ายูเครนสามารถทำลายระบบป้องกันภัยอากาศแบบบัค M3 และระบบเรดาร์ราคาแพงของรัสเซียไปได้อย่างละ1ระบบ ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ไม่ทราบสถานที่เพราะว่ายูเครนได้ใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิดแบบ JDAM เข้าใส่ฐานบัญชาการของรัสเซียจนพังยับเช่นกันครับ ส่วนต่อมาบล็อกเกอร์ชาวยูเครนเล่าว่า วิธีการบุกของรัสเซียที่ใช้หน่วยมอเตอร์ไซค์นั้น จะว่าไม่ได้ผลเลยก็ไม่ถูกนัก เพราะแม้มันจะดูเสี่ยง แต่กลับทำให้ยูเครนต้องใช้โดรนจำนวนมากขึ้นในการรับมือ เนื่องจากเป้าหมายมีขนาดเล็ก เคลื่อนที่เร็ว และตรวจจับยากกว่ายานเกราะหรือรถบรรทุกทั่วไป ซึ่งแน่นอนว่าการใช้โดรนต่อหนึ่งเป้าหมายแบบนี้ทำให้สิ้นเปลืองทรัพยากรมากขึ้น ตัวอย่างในภาพที่เห็นคือหน่วยยูเครน สามารถทำลายรถมอเตอร์ไซค์ของรัสเซียได้แล้วถึง 11 คัน อย่างไรก็ตามแม้รัสเซียจะสูญเสียไม่น้อย แต่ก็ยังคงสามารถรุกคืบเข้าไปได้ทีละน้อย แม้ว่ารัสเซียจะไม่ได้มีกำลังมากเหมือนเมื่อก่อนก็ตาม ส่วนภาพถัดมาเผยเห็นว่ารัสเซียเริ่มนำลา ม้า มาใช้ลำเลียงเสบียงในพื้นที่ทุรกันดารซึ่งยานยนต์ปกติไม่สามารถเข้าถึงได้ เรียกได้ว่าตอนนี้รัสเซียใช้ทุกวิธีในการรักษาแนวหน้า แม้จะต้องพึ่งพาสัตว์บรรทุกของแบบยุคสงครามโลกก็ตามครับ ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้มีรายงานว่ากองทัพยูเครนได้โจมตีท่าขนถ่ายน้ำมัน และเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียในเขตคาสโนดาไคลเมื่อช่วงค่ำของวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักข่าวรัสเซียนเทเลแกรมรายงาน ภาพถ่ายและวิดีโอที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียแสดงเห็นไฟไหม้ขนาดใหญ่ที่ลุกลามจากท่าเทียบเรือที่ตั้งอยู่นอกชายฝั่งทะเลดำ สถานีโทรทัศน์ของรัสเซียอ้างรายงานจากผู้อยู่อาศัยบริเวณนั้นระบุว่ามีผู้พบเห็นไฟไหม้อย่างน้อยจำนวน 3 จุดในบริเวณรอบๆ รวมถึงเรือบรรทุกน้ำมันด้วย ด้านเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเขตคาสโนดาไคยืนยันในภายหลังว่าการโจมตีด้วยโดรนของยูเครนได้สร้างความเสียหายกับโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือ พวกเขาเสริมว่าโครงสร้างส่วนบนของดาดฟ้าเรือ อาคาร และโครงสร้างพื้นฐานของท่าเรือ ได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ของรัสเซียให้ข้อมูลเบื้องต้นว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ ยูเครนเขาพยายามที่จะทำลายเงินทุนของรัสเซียในการทำสงครามไปเรื่อยๆแบบนี้ล่ะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของแอดมินเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ